โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เขาอยู่ช่อง Arksylum นะครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปวันอังคารครับ คือคอนเทนต์ใหม่ของเราอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือคอนเทนต์เตรียมพร้อมก่อน Snap นะครับ คอนเทนต์นี้นะครับคือการที่เราจะมารีวิวการ์ดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาคุยกันก่อนที่การ์ดจะเข้าอีกครั้งหนึ่งครับว่าการ์ดนี้มีความสามารถอย่างไรบ้างครับ แล้วก็ในมุมมองของผมนะครับคิดว่าการ์ดนี้จะเป็นการ์ดที่เก่งหรือไม่นะครับ มาดูกันว่าใน bundle นะครับที่จะเข้ามาภายในสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันพุธนี้จนถึงวันอังคารหน้านะครับจะมี bundle อะไรบ้างครับ bundle แบบไหนที่ต้องใช้เงินจริง ๆ ซื้อนะครับแล้วก็ bundle แบบไหนที่ต้องใช้ทองซื้อ เรามาดูกันทั้งหมดภายในคลิปนี้ได้เลยครับผม โอเคเริ่มต้นด้วยการ์ดใหม่ประจำสัปดาห์ครับอย่างการ์ดของ Elixir นะครับ Elixir เป็นการ์ด2 Energy พลัง 3 ครับความสามารถเปิดตัวครับเขาบอกว่า one of your card destroy last turn get revive here นะครับเขาบอกว่า 1 ในการ์ดที่ถูกทำลายเมื่อ turn ที่แล้วนะครับจะถูกชุบชีวิตขึ้นมาในเลนเดียวกับ Elixir ครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเริ่มต้นเขาใช้คำว่า last turn นะหมายความว่าการชุบชีวิตจะชุบชีวิตของ turn ก่อนหน้าที่ลง Elixir เท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าลง Elixir ใน turn 6นะครับก็จะชุบชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายใน turn 5 ถ้าลง Elixir ใน turn 5นะครับก็จะชุบชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายใน turn 4นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันชุบชีวิตของการ์ดใน last turn หรือ turn ที่แล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าตัวของ Elixir เนี่ยน่าจะไม่สามารถเป็นเทคการ์ดแก้ทางชางฉีได้ครับเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมักจะเล่นชางฉีใน turn สุดท้ายของเกมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการเล่นชางฉีใน turn สุดท้ายของเกมเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าทำแล้วเนี่ยมันทำให้เกมมีความพลิกผันทันที แล้วก็ทำให้อีกฝั่งสามารถที่จะได้ snap point ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นชางฉีในปกติมักจะเล่น turn สุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Elixir เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ได้แก้ทางชางฉีก็คือชางฉีทำลายการ์ดใน turn สุดท้ายนะครับแล้วลง Elixir ไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่า Elixir เนี่ยจะชุบชีวิตเฉพาะการ์ดที่ถูกทำลายใน turn ที่แล้วเท่านั้นนะครับต่อมาก็คือนะครับเขาเขียนว่า one of your cards นะครับก็หมายความว่าถ้าสมมติว่า turn ที่แล้วเรามีการ์ดที่ถูกทำลายไปทั้งหมด 5 ใบนะครับใน turn เนี้ยพอเราเล่น Elixir เนี่ยก็จะชุบชีวิตการ์ดนะครับ1ใน 5 ใบนั้นแบบสุ่มนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีการระบุไว้ว่าการ์ดที่ Elixir จะได้รับการชุบชีวิตเนี่ยจะเป็นการ์ดที่ต้องมีพลังมากสุดเสมอไปนะครับหรือมีพลังน้อยสุดเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขียนคำว่า one of your cards นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Elixir เนี่ยจะชุบชีวิตการ์ดแบบสุ่ม1ใบครับที่ถูกทำลายใน turn ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าตัวของ Elixir เนี่ยมันอาจจะเป็นการ์ดรูปแบบใหม่ๆ ที่เข้ามายกระดับ deck ทำลายนะครับหรือไม่ก็เข้ามาสอดแทรก deck ทำลายแต่ไม่ทำให้ deck ทำลายเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมมองว่าตัว Elixir เนี่ยเราสามารถเล่น turn ไหนก็ได้ครับถ้าใน turn ที่แล้วเนี่ยเราสามารถทำลายการ์ดได้สัก1ใบ แต่เป็นการ์ดที่เป็นตัวใหญ่ๆมากๆ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด turn ที่แล้วเราสามารถทำลายการ์ด Death ได้1ใบเป็นการ์ดตัวใหญ่ๆพลัง 12 หน่วย turn เนี้ยเราก็สามารถเล่น Elixir แล้วก็ชุบชีวิต Death ขึ้นมาได้ หรือถ้า turn ที่แล้วนะครับเราสามารถทำลายการ์ดอย่างเนาพลังสัก 20-30 หน่วยได้ 1 ใบพอนะครับ turn ต่อมาเราเล่น Elixir ก็จะชุบชีวิตการ์ดของเนาเมื่อ turn ที่แล้วนะครับที่มีพลังประมาณ 20 หน่วย 30 หน่วยนั่นแหละขึ้นมาบนสนามได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น Elixir ก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นการ์ดที่เข้าไปเล่นใน deck ทำลายนะครับไม่ได้เป็นการ์ดเป็นเทคการ์ดนะเพราะมันไม่สามารถที่จะแก้ทางชางฉีได้เนื่องจากว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะสามารถเล่นชางฉีใน turn ไหนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยความสามารถของ Elixir เนี่ยจะเป็นการชุบชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายใน turn นี้นะครับ แต่ว่าผู้พัฒนาเขาเปลี่ยนเทคใหม่ให้กลายเป็นการชุบชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายใน turn ที่แล้ว เพราะฉะนั้นในขอบเขตการเล่น Elixir ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงครับ จากเป็นการ์ดแก้ทางชกชางฉีก็จะกลายเป็นหนึ่งในการ์ดที่สามารถใส่เข้ามาใน deck ทำลายได้นะครับ ผมมองว่าหนึ่งในการ์ดที่น่าสนใจก็คือ Death นะครับ ถ้าสมมติว่า turn 5เนี่ยเราสามารถที่จะเล่น Death บวกกับ Venom นะ Venom ก็จะกิน Death ใช่ไหมแล้ว Venom ก็จะมีพลังของ Death ด้วย ใน turn นั้นน่ะก็จะมีแค่ Death ใบเดียวที่ถูกทำลายลงไปในสุสานนะครับพอ turn สุดท้ายเนี่ยเราก็เล่น Elixir Elixir ก็จะชุบชีวิต Death หนึ่งใบแน่ๆนะครับเพราะว่ามีเป้าหมายให้การชุบแค่ใบเดียวนะครับก็คือ Death ชุบขึ้นมาบนสนามนั่นเองนะครับทีนี้ผมคิดว่า one of your card destroy เนี่ยน่าจะหมายถึงการ์ดที่เวลาที่ถูกทำลายไปแล้วเนี่ยมันจะต้องลงไปอยู่ในสุสานนะครับไม่มีการ์ดหลาย ๆ ใบครับที่เวลาถูกทำลายแล้วเนี่ยมันไม่ได้ลงสุสานแต่มันอยู่ในสถานที่อื่น ยกตัวอย่างเช่น Deadpool นะครับเมื่อถูกทำลายแล้วก็จะกลับขึ้นมือพร้อมพลังตัวเองเพิ่มขึ้นไป 2 เท่า การ์ดอย่าง Wolverine กับ X20 นะครับเมื่อถูกทำลายแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ลงสุสานแต่ก็จะกลับไปอยู่บนสนามพร้อมกับได้ energy เพิ่มเติมหรือได้พลังเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมมองว่าการ์ดแบบนี้ไม่สามารถเป็นเป้าในการชุบของ Elixir ได้ครับเป้าที่ Elixir สามารถชุบได้สำหรับผมนะน่าจะเป็นเป้าที่มันจะต้องไปอยู่ในสุสานนะถ้าเกิดเราคลิกตัวชื่อตัวเองนะครับเวลาที่แข่งกันอยู่แล้วตรงที่เป็นรูปถังขยะที่เขียนว่า destroy หรือถูกทำลายเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราคลิกไปแล้วมีการ์ดไปไหนอยู่ในนั้นบ้างเนี่ยการ์ดเหล่านั้นแหละครับน่าจะเป็นการ์ดที่ตัวของ Elixir สามารถชุบได้แน่นอนครับต้องเป็นการ์ดที่ถูกทำลายใน turn ที่แล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ใบเนี่ยถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายเนี่ยมันก็สามารถที่จะให้ชุบขึ้นมาได้ยกอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้พวก Carnage หรือ Venom กินพวก Death เนี่ยก็สามารถที่ชุบขึ้นมาได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็น Knull แล้วใช้ตัวอานิมโซล่าทำลาย Knull เนี่ยแม้ว่าจะมี Knull เพิ่มขึ้นไป2ตัวแต่ Knull ตัวแรกเนี่ยมันจะถูกอานิมโซล่าทำลายเสมอนะครับ Knull ที่ถูกทำลายตัวแรกเนี่ยก็น่าจะไปอยู่ในถังขยะนะก็สามารถที่ใช้ตัวของ Elixir ชุบชีวิตได้ครับหรือการอย่างพวก Nimrod เนี่ยนะครับเมื่อถูกทำลายเนี่ยมันจะถูกทำลายแล้วลงไปในสุสานนะแต่มันจะสร้างร่างแยกใหม่ขึ้นอีก2ตัวอีก2เลนที่เหลือนะครับตัวแบบนั้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้ตัวของ Elixir ชุบชีวิตได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งใน deck ทำลายนะครับสามารถชุบชีวิตการ์ดอย่างพวก Death นะครับชุบชีวิตอย่างพวก Nimrod แล้วก็ชุบชีวิตอย่างพวก Knull ได้นะครับเรามาดู deck ตัวอย่างนะครับที่มีคนจัดเอาไว้นะครับ นี่นะบางคนก็จัดเอาไว้นี่เห็นไหมครับชุบชีวิต Nimrod ได้นะครับบางคนให้ชุบชีวิต Death แบบนี้นะบางคนชุบชีวิตพวก Knull นะครับพวก Death แบบนี้ผมคิดว่าน่าเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าการ์ดอย่างพวก Deadpool X-23 แล้วก็ Wolverine เนี่ยนะครับไม่น่าที่จะให้ความสามารถของ Elixir ในการชุบได้เพราะว่ามันไม่ได้ถูกทำลายแล้วไปอยู่ในถังขยะนะครับไม่ได้อยู่ในสุสานนะครับทีนี้ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับมีคนในเว็บเขาแกะมานะครับเขาบอกว่าประมาณวันที่ 27 นะครับก็คือวันพุธหน้านะไม่ใช่พุธนี้นะครับความผู้พัฒนาเนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าจะเอา variant พวกเนี้ย variant ของตัว Creative House Pocket เนี่ยซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็น variant Spotlight แต่ว่าตอนนี้ระบบ Spotlight มันหายไปแล้วนะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหนเนี่ยเขาเหมือนกับว่าวันพุธหน้านะ 27 นะครับ 27 พฤษภาคมนะครับเขาจะ variant พวกนี้นะครับมาลงขายดูครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับรอดูนะสำหรับคนที่ถามว่าน้อง search แบบนี้จะหาได้จากไหนนะครับรอดูวันพุธหน้านะครับมีโอกาสสูงนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยจะเอา variant พวกนี้นะครับมาวางขายนะครับวางขายก็คงจะเป็นวางขายในลักษณะของการที่ว่า วางขายเป็นลักษณะของการใช้โทเค็นซื้อหรือเปล่านะครับอาจจะต้องมีการ์ดหลักก่อนถึงจะมีการ์ดรองแบบนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันวันพุธหน้านะครับแต่เชื่อว่ามีโอกาสที่วันพุธหน้านะครับการ์ดพวกนี้จะมีโอกาสเอาเข้ามาขายสูงมากๆนะครับเดี๋ยวรอดูกันในอนาคตนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ bundle ที่กำลังจะเข้ามานะครับในวันพุธนี้จะถึงวันอังคารหน้านะครับ มาอธิบายสั้นๆว่า variant ชุดไหนคุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างในความคิดผมนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ไม่คุ้มอย่างแรงนะครับ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับโอตาคุเอาราวนะครับ ผมมองว่าอันเนี้ยจะคุ้มค่าสำหรับคนที่ยังไม่มีเกวนพูนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีเกวนพูเนี่ยเรื่องของ currency value ซึ่งผมบอกเสมอเนี่ยว่าโดยปกติเนี่ยเฉลี่ยปกติมาตรฐานคือประมาณ 150-160%อันนี้คือเป็นมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเกวนพูแล้วเนี่ยคุณซื้อไปก็ได้มันก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ ราคาประมาณ 6-700 บาทได้โทเค็นมา 2,500 โทเค็นกับ variant สวยๆของเกวนพู1อันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีเกวนพูเนี่ย currency value เนี่ยมันจะสูงทะลุไป 200-300%เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเกวนพูนะแพ็คนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แพ็คนี้ครับเป็นแพ็ค Venom ของ Panda Studio ครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบตัวของ Venom Panda Studio นะก็ซื้อมานะครับ Currency Value อยู่ที่ 160%ก็ถือว่าเป็นระดับปกตินะครับ ตัวอันนี้นะครับได้ทอง 600 150%ก็ถือว่าอยู่ในระดับความคุ้มค่าปกตินะครับ มาดูอันนี้ Arrow ครับ Currency Value สูงถึง 175%ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินวันสัก 300-400 บาทนะครับ ซื้ออันนี้สวยเลย แล้วก็ได้ Variant สวยมากนะ Variant ของ Arrow นี้สวยมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะ ลองดูนะครับ ได้เงินเพิ่ม 750 เครดิต แล้วก็ทองเพิ่ม 1,500 โกนะครับ ผมมองว่า bundle นี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ 175%นะครับ อันนี้ข้ามไปเลยครับ ไม่คุ้มอย่างแรงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ถ้าซื้อกับร้านเกมน่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ มี currency value สูงถึง 184%นะครับ เราจะได้ 6,000 collector token ได้ 4,000 เครดิต แล้วก็ได้ 4,000 โกนะครับ ไม่รวมrandom booster อีก 5 ตัวนะครับ ก็มองว่าอันนี้เป็นคุ้มมากๆนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้เรื่องของ variant อะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าเรื่องของ currency value เนี่ยไม่คำนวณแล้วก็ 184%จริงๆนะครับ คุณได้มาเนี่ย คุณสามารถที่จะแลกการ์ดใหม่ได้เยอะนะ เพราะว่าตัวของ collector token เนี่ยคุณก็สามารถที่จะซื้อ snap pack ได้1แพ็คถึง2แพ็คนะครับ ตัวของเครดิตเนี่ยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถอัพแล้วก็เพิ่ม collector token ได้อีก 3,000 โทเค็นนะครับ แล้วก็ตัว Go เนี่ยก็สามารถที่จะแลกเป็น collector token ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นได้มองว่าแพ็คเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับ สามารถกด snap pack การ์ดใหม่ได้ประมาณ 3-4 แพ็คเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแพ็คนี้มา อันนี้นะครับ 600 ทองได้ 1,000 เครดิต ก็ถือว่ามี currency value อยู่ 133%นะครับ ผมบอกตรงนะว่าถ้าเกิดว่าเป็น bundle ที่ใช้ทองซื้อแบบนี้นะครับ currency value ไม่ต้องไปดูเยอะนะครับ ถ้ามันเกิน 120%ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าอยากให้ซื้อพวกที่มีเป็น variant สวยๆ มากกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มแหละ ถ้าเกิดว่าคุณร้อนอยากได้เครดิตจริงๆนะครับ แลกอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่ร้อนมากแล้วคุณอยากได้เรื่องของ variant สวยๆด้วยนะครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่านะ ต่อไปก็นี้นะครับ อันนี้ผมว่าไม่คุ้มนะครับ อันนี้ข้ามไปเลย อันนี้ก็เป็นระดับปกติครับ ไม่คุ้มครับ ใช้ 1,500 ทองได้ 1,200 โทเค็นนะครับ ไม่คุ้มครับ อันนี้ราคาประมาณ 300 กว่าบาท ถ้าซื้อกับร้านเกมก็ราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ได้ Variant Kraven 1อัน แล้วก็ Collector Token 1,000 นะครับ เป็นแบบความคุ้มค่าปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ครับ เป็นระดับความคุ้มค่าปกตินะครับ แล้วก็อันนี้สุดท้ายละกันนะครับ อันนี้สุดท้ายละกัน เป็นตัวของ Pixie นะใช้ทั้งหมด 5,000 ทองนะครับ จะได้ Variant Pixie 1ใบ ซึ่ง Pixie เนี่ยถือว่าเป็นการ์ด pool 4นะครับ แล้วก็ได้ตัวของกรอบสีม่วงนีออนด้วย 1 กรอบ แล้วก็ได้เป็น Collector Token 4,500 โทเค็นนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีการ์ดอย่าง Pixie เนี่ยนะครับ Currency Value มันจะสูงกว่า 112%นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีการ์ด Pixie นะ แล้วคุณอยากจะได้นะครับ ถ้าคุณซื้อ variant นี้ไปปุ๊บนะครับ ตัวของการ์ดหลักก็จะหาไม่เจอใน Snap Pack อีกต่อไปนะครับ Currency Value ก็อาจจะสูงทะลุสัก 150% 160%ได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณมีทองเหลือๆ แล้วคุณยังไม่มี Pixie เนี่ยนะครับแลก bundle นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเช่นกันนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มี Diamond Back เนี่ย คุณยังมี bundle เก่าอยู่นะ bundle เก่านะครับที่เราพูดกันนะครับ ซึ่งมันใกล้หมดอายุแล้วล่ะนะครับ bundle เก่าอยู่ไหนเอ่ย bundle เก่าอยู่นี่นะครับ อันนี้ใกล้หมดอายุแล้วเหลือประมาณ2วันนะครับ อันนี้ถ้าคุณยังไม่มี Diamond Back เนี่ย กดนี้เนี่ยจะดีกว่า เพราะว่า Diamond Back ปัจจุบันเนี่ยเป็นการ์ดที่ใส่ใน deck tier 1อย่าง deck ไอแจ็ค Toxic ด้วยนะครับ แต่การ์ดอย่าง Pixie เมื่อกี้นะครับมันไม่ใช่การ์ดที่เป็นการ์ดหลักยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดคุณใกล้ครบแล้วจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ 5,000 ทองเพื่อแลก Pixie มาเก็บไว้เนี่ย อันนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามองถึงความคุ้มค่าเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้เลยครับ bundle ของ Diamond Back นะครับเหลือเวลาแค่ไม่เกิน 2 วันก็จะหมดอายุแล้วนะครับ ใช้ 5,000 ทองนะครับได้ variant Diamond Back สวยๆ 1 ใบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีการ์ดหลักนะ คุณก็จะได้ Diamond Back มาใช้ทันที แล้วการ์ดหลัก Diamond Back ก็จะหาไม่เจอใน Snap Pack ครับ พร้อมด้วย 6,500 เครดิตครับ นี่คือว่าถือว่าเป็น bundle ที่ยังคุ้มค่าแล้วก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่คุณสามารถซื้อได้นะครับ มีเวลาอีกประมาณ 2 วันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของ bundle ที่จะเข้ามาในวันพุธนะครับจะถึงวันอังคารหน้านะครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าตัวของ Elixir เนี่ยตัวนี้นะครับไม่ได้เป็น tech card ที่แก้ทางชางฉีนะเพราะว่าชางฉีมักใช้ turn สุดท้ายแล้วก็ Elixir ก็จะไม่มีความสามารถทันทีนะครับแต่ Elixir เนี่ยน่าจะเหมาะกับการใส่เข้าไปใน deck ทำลายเวอร์ชันใดเวอร์ชันหนึ่งมากกว่านะครับใช้ Elixir เนี่ยเพื่อชุบชีวิตการ์ดตัวใหญ่ของเราชุบชีวิตการ์ดอย่างเดธชุบชีวิตการ์ดอย่างนิมรอดชุบชีวิตการ์ดอย่างนาวเป็นต้นนะครับเพื่อทำให้บอร์ดของเรานั้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับมีตัวใหญ่อยู่ในสนามมากขึ้นนะก็ต้องมาลองดูกันว่ารูปแบบการเล่นของ Elixir จะเป็นยังไงนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่น deck ทำลายนะครับก็เลยหวังว่า Elixir เนี่ยจะเข้ามาทำให้ deck ทำลายเนี่ยมีสีสันมากขึ้นเพราะช่วงนี้การ์ดใหม่ไม่เข้ามานานหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วนะครับก็เลยทำให้ deck ทำลายช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะซึมก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Elixir จะเข้ามายกระดับหรือทำให้มันมีสีสันมากขึ้นหรือเปล่าสำหรับ deck ทำลายครับสำหรับคนที่ไม่เคยกดไลค์นะครับรบกวนกดไลค์ผมหน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันว่าคุณคิดว่าตัวของ Elixir นี้สามารถเล่นกับ deck อะไรได้บ้างครับใครไม่เคย Subscribe แล้วกด Subscribe ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในวันพุธตอนเช้านะครับผมจะมาไลฟ์เล่นการ์ด Elixir การ์ดใหม่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย